เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันที่วัดพระธรรมกายนะคะกับคุณวรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่วัดพระธรรมกายค่ะคุณวรารัตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณวรารัตนะอยู่จุดไหนบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะ ณ ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณถนนเลียบคลองแอนค่ะ ซึ่งเป็นทางที่จะเข้าไปยังบริเวณประตูห้าแล้วก็ประตูหกของวัดพระธรรมกายนะคะ ก็พบว่านะคะยังคงมีพระสงฆ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ศิษย์วัดสวดมนต์อยู่เช่นเดิมนะคะ แต่ว่าในวันนี้กำลังตำรวจก็ไม่ได้มาประจำจุดที่หน้าแผงเหล็กตรงข้ามกับกลุ่มพระสงฆ์แล้วก็ศิษย์วัดที่ปักหลักกันอยู่นะคะ เพราะว่ามีกองขยะจำนวนมากค่ะ
ครับ
ที่รถขยะนั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาเก็บได้นะคะ
อืม
มานานหลายสัปดาห์แล้ว ไม่ ไปทั่วบริเวณนี้ค่ะนะคะ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้นะคะ ในส่วนของพระสนิทวงศ์เองค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ก็ไม่ได้มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนเช่นทุกวันนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ ดี เอส ไอ นั้นได้ออกมาระบุว่าฝ่าฝืนคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ขัดหมายเรียกแล้วก็มีพฤติกรรมยุยงปลุกปั่นตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก นะคะ
ค่ะ
โดยก็มีตัวแทนพระสงฆ์นะคะ ก็คือพระมหาทศพรปุญญังปุโรค่ะ เป็นในส่วนของผู้ทำหน้าที่ในสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงแทนค่ะ โดยเปิดเผยว่าไม่ทราบนะคะว่าเพราะเหตุใดพระสนิทวงศ์ถึงไม่มาแถลงข่าวในวันนี้
ค่ะ
แต่อาจจะมาให้สัมภาษณ์ในภายหลัง รวมถึงยังไม่เจอพระสนิทวงศ์ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของที่จะชี้แจงก็มีหลายประเด็นค่ะ ที่คล้ายกับเมื่อช่วงวานนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของการเสียชีวิตของนางสาวพัฒนาเชียงแรงค่ะผู้ช่วยเภสัชกรที่เสียชีวิตในพื้นที่
อืม
ห้าสิบแปด ไร่นะคะติดกับวัดพระธรรมกาย แล้วก็เรื่องที่พระธรรมชโยนั้นถูกกล่าวหาว่าร่วมกันฟอกเงินกับนายสุภชัยศรีสุภอักษร อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ค่ะ แล้วก็เรื่องการดำเนินการของ ดี เอส ไอ นะคะ ที่สิ้นสุดระยะเวลาตามหมายค้นแล้ว แต่ยังกลับเข้ามาภายในพื้นที่วัดซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้แก่พระสงฆ์นะคะ อย่างเช่นเข้ามาในยามวิกาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
แล้วก็ตัดสายสัญญาณค่ะ ถอดอุปกรณ์ แล้วก็ทำลายกล้องวงจรปิดที่ทางวัดนั้นติดตั้งไว้เพื่อความปลอดภัย ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัตินะคะ ที่เกิดจากความศรัทธาของญาติโยม ขณะที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทางทหารได้มีการนำป้ายประกาศจาก ดี เอส ไอ ค่ะ มาติดที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงจำนวนห้าป้ายนะคะโดยมีข้อความระบุว่าตลาดกลางคลองหลวงอยู่ในพื้นที่ควบคุมตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งก็คือห้ามผู้ใดนะคะที่มิใช่พนักงานใช้เครื่องขยายเสียงหรือว่ากระจายเสียงในพื้นที่ควบคุม สองนะคะห้ามผู้ใดขัดขวางก่อกวนยั่วยุหรือกระทำการใดๆนะคะให้พนักงานไม่สามารถปฏิบัติการได้โดยสะดวกสามนะคะห้ามผู้ใดกระทำการในลักษณะปลุกระดมปลุกปั่นหรือว่าชักจูงมวลชนให้มีพฤติกรรมที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการขัดขวางหรือก่อกวนการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานซึ่งผู้ใดนะคะขัดขวางหรือว่าฝ่าฝืนก็จะมีระวังโทษนะคะจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้การการแถลงข่าวเนี่ยไฮไฮไลท์สำคัญจุดสำคัญที่ออกมาแถลงข่าววันนี้คืออะไรคุณวรารัตนะ
ค่ะ จากที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะเรื่องที่พูดในวันนี้เนี่ยจะเป็นในในเรื่องที่คล้ายกับช่วงช่วงช่วงวานนี้ค่ะที่ทางพระสนิทวงศ์เนี่ยได้ออกมาชี้แจงนะคะแ
ค่ะ
ครับ
ต่ว่าณวันนี้เนี่ยทางสื่อมวลชนเนี่ยก็มารอดูเหมือนกันนะคะว่าทางพระสนิทวงศ์เองเนี่ยจะออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยด้วยตัวท่านเองหรือไม่อะค่ะเพราะว่าจากที่เมื่อวานนี้ทางโฆษกของดีของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะก็ได้มีการออกมาบอกอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าอาจจะมีการเตรียมดำเนินการกับพระสนิทวงศ์อะค่ะในเรื่องของการยุยงปลุกปั่นนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
คุณวรารัตนะคะ ประเด็นที่บอกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันขาดขาดหายหาย สัญญาณโทรศัพท์ใช้การไม่ค่อยได้ ในพื้นที่ที่คุณพัฒนาเชียงแรงเสียชีวิต เป็นพื้นที่ ห้าสิบสาม ไร่ ตรงนั้นเนี่ย ดี เอส ไอ ตัดสัญญาณโทรศัพท์หรือไม่คะ เพราะว่า ดี เอส ไอ แจ้งว่าตัดสัญญาณเฉพาะโซน เอ กับโซน บี เท่านั้น
ค่ะก็จากที่ทางวัดเขาได้ชี้แจงนะคะเขาได้มีการบอกกับสื่อมวลชนว่าทางพื้นทางพื้นที่บริเวณของคนที่คนคนที่เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ เสียชีวิต ค่ะ
ครับ
อาจจะได้ได้รับผลกระทบบ้างค่ะก็คืออาจจะติดติดดับดับบ้างแต่ว่า
อืมอืม
อือฮึ
อืม
ก็เป็นเป็นเป็นคำชี้แจงของทางวัดนะคะซึ่งก็ยังไม่ได้มีใครที่แบบเข้าเข้าไปแล้วก็ไปเช็คชัดเจนนะคะว่ามันใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
ครับครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณประตูห้าประตูหกฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับตรงตลาดกลาง
ค่ะ
ค่ะ
คลองหลวงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จากที่ได้มาสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็พบว่ายังคงมีการสวดมนต์นะคะรวมถึงตักบาตรกันอยู่เช่นเดิมนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนนะคะ
อ่าอ่านะครับ
ค่ะอ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณคุณวรารัตนะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ